เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สองข้างทางนะคะแล้วก็ พอมาขึ้นไปข้างบน ถ้าได้ขึ้นไปถึงก็คงจะสวยนะคะเนาะแต่ก็ ไม่รู้ว่ามี สูงเกินค่ะเดิน เดินไม่ไหว ไปได้ครึ่งทางเดินกลับเดินกลับดีกว่าค่ะ ขึ้นไปก็ มีแต่ป่าค่ะ ข้างบน คงจะไม่มีไม่เนาะเขาปลูกสับปะรด เห็นไหมคะ สับปะรด สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ มันก็ขึ้นมา ขึ้นมาบน บนดอยนะคะเนาะ ว่าจะขึ้นไปสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ มันก็ขึ้นมา ขึ้นมาบน บนดอยนะคะเนาะ ว่าจะขึ้นไปให้มี พระอยู่นะคะเนาะเราจะไปบิณฑบาตจะเห็นพระอยู่เดินกลับดีกว่าค่ะ ขึ้นไปก็มีแต่ป่าค่ะ ข้างบน คงจะไม่มีมองขึ้นไปนะคะ สุดสายตาเลยค่ะคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ มีแต่ป่ากล้วยนะคะเนาะป่ากล้วยทั้งนั้นเลยนะคะ มาทางนี้นะคะเนาะธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะต้นไม้ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเนาะ นะคะโน่นอะมองเห็นนะ เห็นไหมคะกอไผ่เยอะแยะเลยนะคะกอไผ่แถวนี้นะคะ มองขึ้นไปนะคะ สุดสายตาเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ไป ดูวิวข้างบนนะคะเนาะ ขึ้นไปยังไม่ถึง เดี๋ยวว่างๆเวลาว่างๆค่อยมา เขียวขจีไปหมดเลยนะคะเนาะ ดูสองข้างทางนะคะ เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นไปข้างบนค่ะ โน่นนะคะดีกว่า ลงมาข้างล่างดีกว่าเนาะ เดินขึ้นไปไม่ได้หรอก ไกล ดู ตรงนี้ก็ไร่สับปะรดนะคะมีแต่ป่ากล้วยนะคะเนาะป่ากล้วยทั้งนั้นเลยนะคะ นั่นแหละค่ะไปคนเดียว ว่าจะ ขึ้นไปไม่ไหวนะคะสูง ดูป่ากล้วยนะคะดีกว่า ลงมาข้างล่างดีกว่าเนาะ เดินขึ้นไปไม่ได้หรอก ไกล ดู ตรงนี้ก็ไร่สับปะรดนะคะมาทางนี้นะคะเนาะธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะต้นไม้ สูงเกินค่ะเดิน เดินไม่ไหว ไปได้ครึ่งทาง เดินกลับ องค์หนึ่งนะคะเนาะไปบิณฑบาต ดูนะคะเพื่อนๆเอามาตรงนี้นะคะเห็นไหมคะไร่สับปะรดนะคะเนาะ เขาปลูกสับปะรดด้วยนะคะไม่มี พระอยู่นะคะเนาะเราจะไปบิณฑบาตจะเห็นพระอยู่ ไปก่อน <laughs> เราไม่ใช่คนพื้นที่นะคะเนาะเดินไป มาทางนี้นะคะเนาะธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะต้นไม้ เดินกลับดีกว่าค่ะ ขึ้นไปก็มีแต่ป่าค่ะ ข้างบน คงจะไม่มีนะเดินขึ้นไป ไกลมาก ไม่ไปไม่ไหวละนะคะ กลับบ้านดีกว่าต้นกล้วยเยอะนะคะเนาะ เห็นไหมคะมีแต่ป่ากล้วยนะคะเนาะป่ากล้วยทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสองข้างทางนะคะ เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นไปข้างบนค่ะ นู่นนะคะอยู่หรือเปล่านะคะ ขึ้นไปก็เงียบนะคะ เดินลงมาดีกว่า กลับบ้าน <laughs> บรรยากาศของขึ้นไปนะคะ สุดสายตาเลยค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ เดินขึ้นไป ไกลมาก ไม่ไปไม่ไหวละนะคะกลับบ้านดีกว่าต้นกล้วยเยอะนะคะเนาะ เห็นไหมคะ ดูสองข้างทางนะคะ เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นไปข้างบนค่ะ นู่นนะคะ ไปก่อน <laughs> เราไม่ใช่คนพื้นที่นะคะเนาะเดินไป มาทางนี้นะคะเนาะธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะต้นไม้เอ่อเนาะเขาปลูกสับปะรด อ่าเห็นไหมคะ เออสับปะรด ไป ดูวิวข้างบนนะคะเนาะ ขึ้นไปยังไม่ถึง เดี๋ยวว่างๆเวลาว่างๆค่อยมาแล้วค่ะไปคนเดียว ว่าจะไป ดูวิวข้างบนนะคะเนาะ ขึ้นไปยังไม่ถึง เดี๋ยวว่างๆเวลาว่างๆค่อยมาเดินกลับดีกว่าค่ะ ขึ้นไปก็มีแต่ป่าค่ะ ข้างบน คงจะไม่มี ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเนาะ นะคะโน่นอะมองเห็นนะ สูงเกินค่ะเดิน เดินไม่ไหว ไปได้ครึ่งทาง เดินกลับมองขึ้นไปนะคะ สุดสายตาเลยค่ะคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเนาะ นะคะโน่นอะมองเห็นนะ เขาเรียกวัด วัดดอยนะคะอยู่สูงเกินค่ะไปไม่ถึงเนาะ เอออยู่ไกลมากเลย เออ เขียวขจีไปหมดเลยนะคะเนาะ เออ เห็นไหมคะกอไผ่เยอะแยะเลยนะคะกอไผ่แถวนี้นะคะ ไปก่อน <laughs> เราไม่ใช่คนพื้นที่นะคะเนาะเดินไปไม่มี พระอยู่นะคะเนาะเราจะไปบิณฑบาตจะเห็นพระอยู่ที่ค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ มันก็ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาบน บนดอยนะคะเนาะ เออว่าจะขึ้นไป เดินกลับดีกว่าค่ะ ขึ้นไปก็มีแต่ป่าค่ะ ข้างบน คงจะไม่มี เขาเรียกวัด วัดดอยนะคะอยู่สูงเกินค่ะไปไม่ถึงเนาะ เอออยู่ไกลมากเลย เออต้นกล้วย ต้นกล้วยแถวนี้ก็เยอะนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ดูนะคะเห็นไหมคะ ถนนมองแต่ก็ พอมาขึ้นไปข้างบน ถ้าได้ขึ้นไปถึงก็คงจะสวยนะคะเนาะแต่ก็ ไม่รู้ว่ามีผักมาทางนี้นะคะเนาะธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะต้นไม้ ขึ้นไปไม่ไหวนะคะสูง ดูป่ากล้วยนะคะดีกว่า ลงมาข้างล่างดีกว่าเนาะ เดินขึ้นไปไม่ได้หรอก ไกล ดู ตรงนี้ก็ไร่สับปะรดนะคะ สูงเกินค่ะเดิน เดินไม่ไหว ไปได้ครึ่งทาง เดินกลับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเนาะ นะคะโน่นอะมองเห็นแล้วค่ะไปคนเดียว ว่าจะไปข้างบนจะเป็นวัดดอย สูงเกินค่ะเดินไปยังใกล้จะถึงแล้วค่ะแต่มันเงียบนะคะวังเวง เดินไปเดินกลับเดี๋ยวก็ พอมาขึ้นไปข้างบน ถ้าได้ขึ้นไปถึงก็คงจะสวยนะคะเนาะแต่ก็ ไม่รู้ว่ามีผักมาทางนี้นะคะเนาะธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะต้นไม้ ไป ดูวิวข้างบนนะคะเนาะ ขึ้นไปยังไม่ถึง เดี๋ยวว่างๆเวลาว่างๆค่อยมาขึ้นไปนะคะ สุดสายตาเลยค่ะ